โอ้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 ามมนขามาโซซคนโซจัปต่จโซสบายดีทุกคนยินดีตอนรับครัสุดซองใส่ฝนท่องประเสริฐแผนเพสเนาะเมื่อนี้ก็ใส่ฝนก็จะไปเบิ้เเตะบานคู่ซิง่งเนาะ ระว่างแขวงหลวงพระบางกับจันประสักนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเลยแต่ว่าเห็นเขาเอาลง่มว่ารถติดแห้งเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปไว้าน้อยนึงเนาะเพราะว่ายานมันขำผสมยนอ่ามันติ่มก่อนเนาะะเดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้โมมีบัลจอดแล้วเอาเปิดแฟนยังเอ้าอย่าเปิดมาเปิด เขาไปทั้งคนวะขึ้นเครื่งครับโอ้โหอันนี้คนหรือคนหรือว่าอะไรนี่คนนคเวลี่เวลี่หลายนะท่านผู้ชมเขาเห็นกระเทยเด็ดป่าแล้วไงอ่ะก็สวยอ่ะกระเทยก็สวยนะเออไม่เหมือนเธอไม่สวยก็อยากเป็นกระเทยอ่ะ คนโคตรหลายแล้วนะพี่ซ้อมกระเทยอะไรบ้ามาโอ้ไม่อยากคิดว่าสิไซสุดเซเลเดอร์มาแบบเริ่ดๆไม่ไหวมกดูอากาศด้วยก็ห้านจองเลยเด้อเนี่ยเพียนซื้อไว้ใน่จริง ถ้าจะนั่งไปทได้กไกลบม่เห็นนะเอาก็เปงตัวแปลกเหมือนะบาตกก๊าซีเกมนอกเนตอนนี้คือแบบว่าคนรล้นสนามแล้วนะทุกคนโอ้โหหลายแห่งมาก ข้มมอนข้ามมอนโซ่โซ่ข้ามมอนโซ่โซ่หมอนโซ่โซ่ข้ามมอนโซ่โซ่แองจี้วันนี้เห็นผู้บ่าวหล่อบ้างไหมอ่ะยังไม่เห็นดีเบวโล่ยอ่ะหรือว่าหรือว่าคนหล่อเขาไม่มาหรออได้อยู่นะ คุยไม่ได้อ่ะมันไม่เหมาะกับสันนะเธอยังต้องมาตรงกินกบกินเขียเน้ะเอ้ยเธออย่าพูดอย่างนั้นเซ่บ่มีบ่มีขาวขวดันจะแพนไม่ได้นะ ตอนนี้ปั๊มหัวใจแล้วตอนนี้ปั๊มหัวใจแล้วจำประสักปั๊มหัวใจ

ต้องรอดอีนี<_<_<_<_้ี่ไดม่ีำไม่ำแองจี้ลงเตะเทนใหม่อ่ะไม่ได้ไม่ไหวลงเป็นไรคู่ความจะมุกเรา やった นี่ผ่านไป30มสิบที่แล้วโลหอบางนำขึ้น1ต่อสูตรละทติมโซนตรงนี้เขามาซื้อน้ำนอดแต่ว่าเดิเรียนคิวเขาเอา มันสมองนึงนะพ่อจะได้กินน้ำโอ้ยเอ็งจี้ตัวนี้เอ็งจี้ดิเอ้ยเอ้าลงมาบางจะประสาดใช้ที่ไหนจะประสาก ลงจะประศั่งาบงจะประสักาาระ่าบาลงบ้าลงบาจะปตอนนี้จะประสักก็ตีเสมอได้นึงต่อนึงแล้วครันทุกคนทดเวลาบ้านจีบเนาะ เวลาบ,บัดเก็บสามนาทีนัประชมนี่ถึงโทษแล้วรับพระชมถึงโทษแล้ว